สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกทุกท่านครับอ่าก็ มาดูสูตรเลขวิ่งบนระยะยาวนะครับสองสูตรที่ ได้เกริ่นกันไว้นะครับในคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะเป็นสูตร เลข วิ่งบนนะครับระยะยาวซึ่งสูตรนั้นมีสถิตินะครับ การเดินเองของสูตรนะ ผ่านมาแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดนะครับอ่าเป็นสูตรที่ เดินนะครับมาแล้วหกงวดนะอ่าวันนี้นะครับงวดที่ผ่านมานั้นได้ อ่าเก้าสี่นะครับอ๋ออันนี้น่าจะเป็นสูตรนี้นะครับเก้าสี่นะ สองสูตรนะสองสูตรนะครับอ่าได้ตัวเลขเหมือนกันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ เก้าสี่นะ อ่านะครับ สูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับนะสำหรับสองสูตรนี้นะครับก็นำมาเป็น ข้อมูลและก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้นำเอาข้อมูล ไปวิเคราะห์และก็พิจารณากันนะครับการเดินของสูตรนั้นผ่านมาแล้วนะครับ อ่า เริ่มจากงวดนี้นะครับที่สูตรเดินเองนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าหกงวดนะครับสูตรนั้นเดินมาเองแล้วหกงวดนะครับเนาะอ่าสูตรนั้นเดินมาเองแล้วหกงวด เรามาดูนะครับเพื่อที่จะ ได้เป็นนะข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับเพื่อที่จะได้นำเอาไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเพื่อประกอบการ ตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับและแอดก็จะสรุปนะครับ ข้อมูลสองตัวบนนะให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านกันในคลิปนี้กันไปเลยนะครับในตอนท้ายนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับสูตรนี้เริ่มงวดแรกรางวัลเลขท้ายสามตัวบนสี่ห้าสามนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะ สี่ห้าสามนะครับ สี่ห้าสามก็จะใช้งวดหนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์นะครับ หนึ่งหกเก้า ห้าสามศูนย์ สองตัวล่าง หกสองนะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งสองหกหนึ่ง ครั้งที่สองสามแปดสี่ เจ็ดแปดศูนย์นะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองศูนย์หกหก อ่า มาดูงวดแรกเลยนะครับพร้อมกับอ่าตำแหน่งการบวกของสูตรนะครับ สูตรนี้จะใช้ตำแหน่งบวกสามหลักง่ายๆนะครับใช้ตำแหน่งหลัก หน่วยบนนะครับหนึ่งครั้งนะแล้วก็หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกด้วยสองคงที่ ผลบวกก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกสองได้สองนะครับสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสองได้เท่ากับสี่ โอ้โทษทีนะครับ เป็นหลักร้อยนะ เลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสองได้เท่ากับสี่ สี่บวกด้วยห้าคงที่ได้เท่ากับเก้านะครับก็จะได้งวดแรกอ่า สี่เก้านะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ห้าสามเข้าที่เลขสี่นะครับ เข้าที่เลขสี่หลัก ร้อยบนนะ งวดที่ผ่านมาก็ได้เก้าสี่นะครับอ่าได้สลับกันนะงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ก็จะคำนวณงวดนี้เลยนะครับจะได้เร็วนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่งนะครับสองตัวล่าง เก้าศูนย์ หนึ่งสองสองนะครับ แปดศูนย์เก้า และก็ห้าห้าเก้า เก้าสี่เจ็ด ตำแหน่งบวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยล่างแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่นะครับ ผลบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกสองได้เท่ากับสิบสองนะสองบวกห้าคงที่ได้เท่ากับเจ็ดนะครับอ่างวดนี้ได้วิ่งสองเจ็ดนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับงวดนี้ได้วิ่งสองเจ็ดนะครับ ได้วิ่งสองเจ็ดอ่ะ ที่เรามาดูสูตรที่สองกันนะครับสูตรที่สองแอดไม่ได้เขียนนะ อ่าสูตรที่สองนะครับตำแหน่งบวกนั้นจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนผลลัพธ์งวดที่แล้วได้สี่เก้าเท่ากันนะแล้วก็สูตรนี้นะครับจะมีสถิติเดินน้อย กว่าสูตรแรกนะครับอยู่หนึ่งงวดนะครับสูตรที่สองนั้นจะเริ่มเดินงวดเจ็ดแปดสองนะครับจะเริ่มเดินงวดเจ็ดแปดสองนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คำนวณก็จะเริ่มจากงวดนี้นะครับเอางวดนี้สี่ห้าสามนะครับมาคำนวณเพื่อที่จะหางวดถัดไปก็คือเจ็ดแปดสองนะครับอ่ะ ก็จะเริ่มคำนวณจากงวด อ่า แปดเจ็ดสองนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง สี่ห้าสามเริ่มงวดเจ็ดแปดสองก็ใช้งวดสี่ห้าสามนะครับ สี่ สองหกศูนย์ สี่ห้าสาม อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับนะ นี่เป็นสูตรที่สอง สี่ห้าสามนะครับ สองตัวล่างหนึ่งหนึ่ง สองหกแปด สองแปดหนึ่ง เก้าสี่เจ็ด และก็สี่เก้าหนึ่ง ตำแหน่งบวกของสูตรนี้นะครับจะใช้ตำแหน่งหลักแสนนะหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งและก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่ สูตรนี้จะมีผลลัพธ์ออกมาคล้ายคลึงกันมากนะครับ สองบวกสี่ได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสาม สองบวกสี่ได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสองโทษทีนะครับ จากนั้นก็บวกห้าคงที่เหมือนกันนะครับ สองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ดนะครับอ่าวันนี้จะได้ชนกันนะครับนะสองเจ็ดนะครับ จะได้ชนกันกับสูตรแรกเลยนะครับนะแต่ตำแหน่งบวกจะต่างกันนะครับผลลัพธ์ออกมานั้นจะชนกันเลยนะครับสองเจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนเจ็ดแปดสองนะครับอ่าได้ชนกันนะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันเลยนะครับสำหรับสูตรที่สองนะครับ แปดศูนย์สามนะครับสี่ แปดหนึ่ง สองตัวล่างเก้าศูนย์ หนึ่งสองสองนะครับแปดศูนย์เก้า ห้าห้าเก้าและก็เก้าสี่เจ็ด หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับร้อยบนหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่ ผลบวกนะครับแปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกหนึ่ง สิบสาม สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับจากนั้นเจ็ดบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบสองนะครับ มันเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับสองสูตรนี้ชนกันทั้ง ทั้งนะครับ สองสูตรเลยทั้งสองตัวนะครับชนกันทั้งสองตัวนะเจ็ดกับสองนะครับดังนั้น เรามาดูชุดสรุป สามตัวบนนะครับสองตัวบนนะหลักร้อยฟันแปดสามไปแล้วนะครับ แปดสามนะ อ่า สองเจ็ดนะครับ เลขวิ่งบนสองเจ็ดอ่ะดังนั้นแอดสรุปนะครับ สองตัวบนเบื้องต้นเลยนะครับนะอ่าเด่นนะครับศูนย์ สี่นะครับ แปดนั้นฟันไปหลักร้อยนะครับศูนย์ สี่นะครับ เก้า และก็สามนะครับเป็นการเด่นเบื้องต้นมาก่อนนะอ่ะ เน้นเบื้องต้นนะครับที่มีเลขสองนะครับศูนย์ สอง สี่ สองนะครับเก้า สอง แล้วก็สาม สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็สาม เจ็ดนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เป็นการเน้นไปก่อนเบื้องต้นนะครับนะเน้นไปก่อนเบื้องต้นนะครับนะก็ตัวเลขนะครับ ที่ติดสองกับเจ็ดนะครับ ที่ติดสองก็จะมีศูนย์ สองนะสี่ สอง เก้า สอง สาม สองนะครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ดแล้วก็สาม เจ็ดนะครับอ่า ก็สามารถนะครับเป็นชุดเด่นได้เลยนะครับแปดชุดนี้นะครับนะอ่า ศูนย์ สอง สี่ สองนะครับเก้า สอง สาม สองนะศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ดและก็สาม เจ็ดนะครับแปดชุดนี้นะครับเป็นชุดตัวเด่นตัวเน้นไว้ก่อนนะ อ่านะครับ แล้วก็ศูนย์ หก ศูนย์ ห้านะครับสี่ หก สี่ ห้าแล้วก็เก้า หก เก้า ห้า สาม หก สาม ห้านะครับเป็นตัวรองนะ คัดตัวเด่นนะครับที่เพื่อนๆชอบนะครับเอาไว้ในใจกันก่อนนะนะครับเดี๋ยวจะเน้นเจาะลึกนะครับ ให้เหลือเก้าชุดนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับกัน อ่าต่อไปนะครับนะตอนนี้ก็รับชมข้อมูลชุดสรุปบนเบื้องต้นกันประมาณนี้ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ